สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ พบพ้อกับช่องสามเซียนหนองเบ็นนะครับ นี่ครับมาหว่านปลาหมู่กับ นรบคือเก่าแล้วครับ หว่านไปแล้วครับ มาติดตามเบิ่ง มีปลาหลายบ่ครับ ลงบ่ ลบว่ามีอยู่ครับ ลงเบิ่งกันครับ บรรยากาศก็ฝนตกรินนะครับเนาะ
โอ้ย ต้นนี้
ติดปลาบัวบ่ ปลาบัว
เต็มเลย อันเนี้ย
นี่ครับ บรรยากาศก็อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนตกรินเบิดมื้อแล้วครับ
100 โลพุ่นเด้
ติดปลาบัว
มันสิบ่ 100 โลพุ่นเด้เนาะ
ขึ้น เดี๋ยวขึ้นได้บ่ล่ะ ลงไปเบิ่งปลาเลยครับ ว่าสิหลายปานใด
บ่จริงเลย บัว
บัวนะ มาแล้วครับ เต็มแห โอ้ ไม้พายพอดีละ จัดจานอยู่ข้างหลัง ขึ้นไหวบ่
จังอยู่บัดเนี่ย
อยู่พุ่นก็จวดจวด มาแล้วครับ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
มากับแม่
ขึ้นบ่ เอาลาก ลากขึ้นมา <laughs> พุ่น ถือไปซอยบ่ได้เลย โอ้ เอา โดดออกกับพ้องกัน เอา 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 กอง เป็นกองเลยครับ ปานที่เดียวเนาะครับเนาะ เซาเมื่อยก่อน นี่ครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับเนาะ ปลดปลาซอยตาลบก่อน สิบ่แล้วง่าย ขึ้นไปฝั่งเลยบ่
เออ บอกเข้าเลย
ปลดปลาก่อนครับ 60-70 โลนี่นะครับ ปลดอีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงพู้นละ ขึ้นมาฝั่งแล้วนะครับเนาะ ถ่ายก่อน เนี่ยครับเนาะ ประมาณจัก 70 โลได้อยู่หรอกครับ ปลดทันได้แล้วอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้ว ที่ได้เอาปลาขึ้นไปขายนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ นี่ครับ พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ เอา ของก็เคิ่ง ถ้าได้เคิ่งอยู่ โอ้